เอาละครับกราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV ก็หลังจากนี้ก็จะมา stream ROV แล้วก็รีวิว skin ใหม่ๆในช่องแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ My Sanity Box นะครับซึ่งจะเป็นแบบกิจกรรมให้คุณเลือกฮีโร่หรือ skin ต่างๆได้โดยการสุ่มซึ่งจะมี rate ของเงินสะสมอยู่ข้างล่างนะครับผมก็แล้วแต่นะครับคุณมีตังค์เยอะคุณก็เติมเยอะก็ไม่ผิดครับเติมได้เลยแล้วก็จะมาร่วมลุ้น skin ต่างๆกันนะครับซึ่งจะมีหลากหลายให้คุณเลือกเลยถ้าคุณจ่ายแพงหน่อยคุณอาจจะได้ skin ที่ rare กว่านี้หรือว่าจ่ายแบบเริ่มต้นก็ได้ครับก็ได้เหมือนกันถ้าคุณได้มาคุณก็สามารถมาแลกแล้วก็ส่งไปในกล่องข้อความจดหมายของคุณได้แล้วคุณก็มี skin นั้นไปใช้ได้ในทันทีครับ อะไรประมาณนี้แล้วเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าวันนี้เราอยู่กับ skin ของ Mina BOSS จะเป็น skin limited แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะก็แค่สวยเฉยๆแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวกันได้เลยครับผม มาแล้วจ้า ช่วงนี้มี skin ของไอ คิวเลนมาใหม่แต่ว่ามันต้องสุ่มลูกแก้วแล้ว มีแนวโน้มที่จะอุ้ยเจอตัวเหมือนกันเวรกรรมเลย ยากจัง โอเค เจอมีหน้าเหมือนกันเป๊ะ เชื่อเขาอึดจัง โอเคสวยครับ
Vengeance comes for you. First blood!
เล่นยากจัง สี่ตัวเลยตรงนี้ สวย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  ดึงไม้ได้นี่ เราต้องถอยกันละ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แวน
Fear the Reaper.
แม่ง กลายเป็นว่าเรียกตีนมาหาอีก เขามีใบเราก็มีใบ
An enemy has been defeated.
เพลงดังจาก TikTok ด้วยแฮะ Time to Light ลองไปฟังกันได้ แต่ว่าวงการฮิปฮอปเขาก็ดีเหมือนกันนะ เชี่ยแม่ง มันกดใบเร็วกว่า พลาดเลย สวย
Ally has been defeated.
เชี่ยแม่ง ไม่ถึงจ้า
An enemy has been defeated.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Ultimate. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไหวไหมวะเนี่ยข้างบน กลางก็จะมาข้างบนก็มี เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
เอาจริงแวนก็ค่อนข้างเร็วเนาะ
Keep an eye on the tower.
เชี่ยแม่งไม่โดด เฮ้ยทำไมมันโดนล้างบัฟเร็วจัง
Focus, please.
สวยได้แค่ตัวเดียวแต่ว่า แต่ทีมเขาเวลารวมนี่รวมเหมือนรวมรู้เลยฮะว่าแบบ
Been defeated.
เพื่อนกำลังโดนอันตราย อารมณ์ประมาณนั้น
Enemy has been defeated.
เชียเอ้ยเรียบร้อย คีป เหลืออยู่นิดเดียว อ๋อเป็น skin ของยอนเหรอ skin ของอะไรวะ เป็นนาฬิกาข้างล่าง
Mercy for the weak.
ยอนเนียนป้อมฟรีจ้า
Your team has destroyed a tower.
เสียดายจัง จังหวะสุดท้ายไม่ค่อยมีใครมาอีกแล้ว จริงๆนะถ้าแบบเดินพร้อมกันนี่ สู้ได้นะยังไงก็คือแบบเรื่อยๆเลยอะ แต่ถ้าแบบว่าเราเดินแล้วไม่มีใครมา damage ต่อนี่ยาก
An enemy has been defeated.
เฮ้ยคิวกอดเนียนได้ถึงนั่นเลย
Do you expect me to smile?
โหแม่งเกือบป้อมแตกด้วยนะ
An ally has been defeated. Death beckons.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเกือบไปอยู่ดีเดินเข้าป้อมเอง
Ally has been defeated.
ใช่ยากยากยากอุ้ย
An enemy has been defeated.
คือกิวกอดฝั่งเราไม่เอาเลยเลยนอกจากป้อมนี่โหแม่ง
Enemy onslaught.
ชอบจริงๆเลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว มึงแม่ง <laughs> เชี่ยคนจริง คือแม่งเอาป้อมอย่างเดียวเลยอะ แต่ว่าเราก็รักษาป้อม ฝั่งนี้ได้ดีอยู่นะวันนั้นแม่ง เอาแต่ป้อมล่างจนสุดเลยอะ มาอยากดันเดี๋ยวเราช่วยดันมา
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะสวยครับ
Shut down. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มีใบอยู่นะ จะมีใครอยู่กับเราด้วยหรือเปล่า มังกรไหม มังกรก็ไม่เอากัน
All kneel before my son.
เอ๊ะซื้อนี้มาก่อน เมจเราไม่กลับบ้านเหรอวะแม่งยอมใจอีกแหละ จริงๆควรกลับนะ อุ้ยสวย ทำไมมัน อันนั้นเร็วจังจังหวะ เชียร์แล้วไง ไอ้จังหวะเมื่อกี้ตอนที่โดน แช่ มันเร็วมากเลยนะโดน nerf แล้วใช่ไหมไอตัวเซลเตียนนี่ ใช่ไหม เพราะรู้สึกเมื่อกี้ตอนที่มันแช่แข็งแล้วมันช้าจัง เอ้ยมันช้ากว่ามันเร็ว ยังไม่ทันได้แบบเข้าไปเลย จะบอกมึงดึงแม่นเดี๋ยวว่ากูดึงไม่แม่นวะเนี่ย
An enemy has been defeated. Onslaught.
สวย เฮ้ยได้อยู่นะจำนวน สวยครับ สวย อย่างนี้ต้องบุกเข้าไปอย่างเดียว อุ้ย แล้วที่อย่างนี้ไอ ตัว กิลกอดเราแม่ง มันจะเป็นพระเอกตอนนี้ใช่ไหม <laughs> ได้ไหมวะ โถเอ้ยแย่ง ไม่ได้ จังหวะสุดท้ายเนี่ยนะ เนี่ยจริงๆเมื่อกี้ไม่ถ้าเข้ากันตั้งแต่แรกก็น่าจะไม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วโอ้ย
The sun shall vanquish darkness.
รับตำแหน่งเดิม5เกมติดไอ้สัตว์เอ้ย